ความประมาท ในร่างกายนี้มีผม
ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืด ม้ามปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าดีเสลด หนองเลือดเหงื่อ มันข้นน้ำตา
เวลัง ลายน้ำมูกไขข้อ
มูดและมันสมอง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอาณาถบิณฑิกาเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นเมื่อราตรีผ่านไป เทวดาองค์หนึ่ง มีวรรณะ งดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างไปทั่วพระเชตวัน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ อภิวาทแล้วยืนอยู่ ณ ที่สมควร ได้กราบทูล
พระผู้มี
พระภาคด้วยคาถาว่า เทวดาและมนุษย์ จำนวนมาก ต่างมุ่งหวังความสวัสดี ร่วมกันคิดถึงเรื่องมงคล ขอพระองค์ตรัสบอกมงคลอันสูงสุดด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่าดังนี้หนึ่ง การไม่คบคนพาล สอง
การคบ
คบแต่บัณฑิต สาม
การบูชาคนที่
ควรบูชา นี้เป็นมงคลอันสูงสุด สี่
การอยู่
ในถิ่นที่เหมาะสม ห้า
การสร้างบุญไว้
ในปางก่อน หก การตั้งตนไว้ชอบ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด เจ็ด ความเป็นพหูสูตแปด ความเป็นผู้มีศิลปะ เก้า วินัย
ที่ศึกษามาดี
สิบ วาจาสุภาษิตนี้เป็นมงคลสูงสุด สิบเอ็ด การบำรุง
มารดาบิดา
สิบสอง การสงเคราะห์บุตร สิบสาม การสงเคราะห์ภรรยา สิบสี่
การงานให้
ที่ ให้อากูลนี้เป็นมงคลอันสูงสุด สิบห้า
การให้ทาน
สิบหก
การประพฤติธรรม สิบเจ็ด การสงเคราะห์ญาติ สิบแปด การงานที่ไม่มีโทษ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด สิบเก้า